สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาเล่น เบฮีมอสกันครับ หรือที่ผมเรียกอ้วนชมพูครับ ตานี้มี heal ครับ อธิบาย skill คร่าวๆครับ ก็คือ passive อะถ้า sprite ของเบฮีมอสตายไปอะครับ มันจะเอาเลือด 20% ของเบฮีมอสอะครับ มาเกิดใหม่ ประมาณนั้นครับ ส่วน ulti คือจะแรงตามจำนวนของ sprite ครับ คูณ 30 ก็ถ้ามีมากสุดก็มี sprite 6 ตัวครับ 6 6 3 48 อะไรอย่างงี้ประมาณเนี้ย แล้วก็ตานี้มีซาตานครับ กอบลินหยิบ item ซาตานมา แล้วผมเลือกเป็น Store Membership ครับ ทำให้ refresh ได้ถูกลงครับ สไตล์การเล่นของตัวเบฮีมอสครับ ก็จะเน้นไปที่เพิ่ม Max HP แล้วก็ spike สถานะต่างๆครับ ส่วน spike ที่เพิ่มให้ตัวใหญ่อะไม่จำเป็นครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัวใหญ่จากการดูดเลือดของตัวเบฮีมอสเองครับ สายที่เบฮีมอสควรเล่นครับ คือต้องมี heal ครับ แต่ถ้าไม่มี heal ก็ควรจะต้องมีโล่ครับ แต่ถ้าตานั้นมีทั้ง heal ทั้งโล่บอกเลยว่าเอาไม่ลงแน่ๆครับ เริ่มแรกมาเจอกับ Berserker ครับ เรายังไม่ได้ซื้อ skill อะไรกันครับ ก็ น่าจะสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าพวกตัวใหม่ๆเหมือนว่ามันออกแบบมาแบบไม่ได้แบบเฉลี่ย damage กันเยอะครับ ก็พวกตัวใหม่ๆจะได้เปรียบกว่าอะไรเงี้ย อันละติดคีด้วยครับ แตกเลยครับ ซึ่งผมเอา refresh ถูกมาเพื่อว่าผมจะได้ refresh หา skill ที่ผมต้องการจริงๆนะ อันที่ไม่ต้องการก็ปล่อยผ่านไปก่อนครับ ตอนนี้เน้นหลักๆไปที่ spike สถานะ แล้วก็เพิ่ม Max HP ครับ แล้วสำหรับสาย heal ที่คือสำคัญที่สุดคือ spike heal ครับ ถ้ายิ่งได้ขั้น 5 มาเต็มๆคือโหดแน่นอน แล้วก็ส่วน spike skill rare ก็ที่ต้องการจริงๆคือ เพิ่มปริมาณของ spike ครับ แล้วก็เมื่อ spike ตายแล้วมันจะพุ่งไปทำ damage ครับปาลูกบอลไป อันนี้ก็ทำ damage ได้เยอะครับ เพราะว่ามันแรงตามเลือดของเราไง spike มันตัวเท่าเลือดเราอยู่แล้ว แล้วมี stun 2 คนครับ แล้วเป็นคุณเพอร์เฟกครับ แพ้กอบลินไปครับ ตอนนี้เกมไวจัดเลยครับ เช็คดูว่ามีคนเล่นคีเยอะหรือเปล่า ผมจะได้หยิบต้านคีมาครับ แล้วก็มีครับ แล้วผมหยิบ Ultimate Rage มาเพราะว่ามันมีกิมมิคเล็กน้อยตรงที่ว่า Spike Rage ครับ เมื่อ Spike ตายแล้วมันจะได้ค่า rage สูงมาก มันทำให้เราใช้งาน Ultimate Rage ได้ดีครับ ทำให้เราวน ulti วนมาใช้ ulti ได้ไวขึ้นครับ ยิ่ง spike เราแตกเยอะเราก็ยิ่งได้ค่า rage สูงอะไรเงี้ย ความเก่งของตัวอ้วนชมพูครับ คือ spike เขาจะไม่มีวันลดต่ำลงครับ ถ้าเรามีเยอะอ่ะ ก็คือมากสุด spike 4ดาวก็คือ2ตัว แล้วก็ตัว spike จาก skill rare อีก4ตัว รวมเป็น6ตัว ซึ่งถ้ามีหลายตัวมันก็ช่วยกันรุมฮิวนะ มันไม่ได้นับเป็นตัวรวม มันไม่ได้นับเป็นตัวเดียวอ่ะ มันแบบว่านับแยกกัน มี6ตัวก็ฮิว6ทีอะไรเงี้ย ทุก2วิอะไรเงี้ยครับ ทำให้มันใช้สถานะของ spike ได้คุ้มมากอะไรเงี้ยครับ แล้วเราวนมาเจอกับ กอบลินซาตานครับ อ๋อ แล้วเขาเล่นเป็นสาย chain damage สาย heal ครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่ skill เวทค่อนข้างแรงครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า chain damage Therapy Ray ได้ทีๆอะไรเงี้ย เขาก็จะได้เปรียบครับ แล้วตอนนี้มีคีด้วยครับ ถ้าเขามีคีเวทขึ้นมาก็จะสุดเลยนะ สุดทางเลย แล้วก็มีน้ำแข็งด้วย ตอนนี้แต่ละคนไปค่อนข้างหลากหลายสายครับ ผมเลือกไม่ถูกก็เลย refresh ไป แล้วก็ refresh หา item combo ครับ แต่ไม่มาเลย รีจนหมด แล้วมาครับ บัตร VIP กับใบ Winter Base เนี่ย มันเป็น item combo กัน ทำให้เราซื้อ skill rare ได้ในราคาแค่ 120 ครับ เพราะว่าเรารีแค่ 12 ครั้ง ตอนนี้ผมน่าจะเล่นเป็นสไตล์ประมาณว่า spike สถานะ แล้วก็มี ulti แล้วก็ max HP ประมาณนี้ครับ
Sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact.
เจอคุณอารามก๊อตครับ เป็นสาย Attack ครับ
I like you, I can't wait. A first time, a first date.
ผมว่า heal ผมค่อนข้างสูงนะ น่าจะไม่แพ้นะ น่าจะชนะสบาย เขา damage เขายังไม่สูงมากครับ chain skill เขายังไม่เยอะ เรียบร้อยครับ heal เราเยอะจัดเลยครับ Refresh หา skill กันต่อครับ แล้วเจอ spike heal ขั้น3แล้วครับ สายคีเราอาจจะยังไม่เล่นหรือเปล่าครับ refresh ต่อครับ เอามาเร่ง ulti ก่อนสักเล็กน้อยครับ แล้วก็เป็น HP heal ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ HP ให้สูงๆ ก็จะใช้ skill ของ HP Q ได้ค่อนข้างคุ้มครับ เจอ snipe อีกคนหนึ่งครับ คนนี้ซื้อ skill ค่อนข้างไวนะ ได้ skill ค่อนข้างไวเลย แต่เราฮิวแรงครับ ไม่กลัวครับ ถ้าเรามีเพิ่มจำนวน spike ไว เราก็จะได้เปรียบมากขึ้นครับเกมนี้ ตอนนี้เรายังฮิวไม่ทันครับ damage เขาค่อนข้างแรง ต้องไปหา spike กันต่อครับ แล้วก็เป็น Freeze Control ครับ อ้าว ไม่ยังไม่เอาครับ ไม่เล่นน้ำแข็งครับตอนนี้ เลือกเป็น Fully Energy ก่อนครับ แล้ว Regen Control ครับ ขั้น 4 แล้วครับ Refresh ได้อีก1ครั้งครับ แล้วก็ได้ Fully Energy ขั้นเต็มแล้วครับ จริงๆเราควรซื้อตัดฮิวกักไว้นะ ไม่งั้นเราจะโดนตัดฮิวสวนมา เจอกับ Berserker ครับ สายตาช่างบกฝาครับ skill rare คือถ้าเจอปุ๊บเต็มปั๊บแน่นอน แล้วเขาทำเวลาเขาคีเขาดูด max HP ของเราด้วย เราจะค่อนข้างเสียเปรียบครับ ตัวเราจะอัดแพ้ทางเขาอยู่ครับ แต่ว่าเขายังฮิวไม่ค่อยแรงมากครับ ทำให้เราทำ damage ได้จบได้ไวกว่า เกือบไปเหมือนกันครับ แล้วผมยังไม่ซื้อตัดฮิวครับ ยัง refresh กันไปต่อครับ เจอแล้วครับ คอกาดที่ต้องการ เพราะว่าตอนนี้ skill เราขึ้น1ดาวแล้วเราสามารถเจอ skill rare ได้ครับ ผมสามารถ refresh รัวๆเพื่อหา skill ที่ต้องการได้นะครับ Medical Explosion นี่ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ ค่อนข้างสำคัญเลยเพราะว่าเราฮิวแรง แล้วเดี๋ยวเราไม่มีหลบด้วย ถ้าเราสวนไป damage หนักๆน่าจะเจ็บอยู่ แต่ติดปัญหาตรงที่มันมีน้ำแข็งในตาเนี้ย มันอาจจะลอยไปไม่ถึงครับ โอ้แล้วเขาเล่นเป็นสายน้ำแข็งครับ freeze damage ขั้น3แล้วค่อนข้างแรงเลย แล้วตอนนี้คอกาดเราทำงานแล้วครับ โอ้โห แต่ว่ายังยืนไม่ไหวครับ ฮิวไม่ทันครับ เช็คดูครับ มีสาย attack กี่คนครับ 2 คน attack mid ไม่เลวครับ แล้วก็เป็น freeze control ครับ สาย ulti เราไม่ได้เล่นครับ เราแค่ใช้ความคุ้มของ Fury เฉยๆครับ แล้วเลือกเป็น Healing Ulti ครับ ถ้าเรา ulti ถี่เราก็จะได้ heal แรงๆ Spike ulti จริงๆก็ต้องซื้อนะ เพราะว่าถ้าเราได้ ulti บ่อย มันก็จะ ulti แรงครับ เจอกับซาตานครับ แล้วตอนนี้ขอกาดทำงานแล้วครับ มี spike 2ตัวครับ แต่ยังยืนไม่ไหวครับ damage chain ค่อนข้างแรงอยู่ เขาฮิวถี่จัดเลยแล้วตัวปลอมเราไปแพ้ตัวเบสชิปข้างล่างนะครับ และชิ้นที่3ครับ Study Note ครับ ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าเราสามารถ refresh หาซื้อ skill rare รัวๆได้เลย จริงๆผมควรรีบทำ rate กับ HP ให้ขึ้นเป็น1ดาวนะ จะได้ refresh เจอ skill rare แต่การ refresh ของเราตอนนี้ค่อนข้างคุ้มนะ ผมสามารถ refresh แล้วก็ซื้อ skill common ที่ต้องการได้เลย แต่ถ้าเจอแล้วซื้อตอน100ก็ได้ครับ มันก็คือการเสีย100อันนี้ผมไม่ทันมองครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่คุ้มเลยครับ อันนี้ ได้ดาบแตกตอนราคา100ครับ แล้ว regen control ขั้น5แล้วครับ แล้วเลือกเป็น Dead Burial ครับ แล้วก็คอกาดครับต้องมีครับ skill หลักของเรา ตอนนี้ spike เรามีทั้งหมดสูงสุด3ตัวนะครับ ต้องเลือดลดครึ่งหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราฮิวคืนขึ้นมา ตอนนี้จุดอ่อนของเราคือ Max HP เราน้อยครับ เราไม่ได้ไปทางสาย Max HP เลย เราไปแวะซื้อ ulti เยอะไปหน่อยครับ จริงๆควรไปถ้าแบบเอาจริงๆ คือควรเป็น spike heal แล้วก็ Max HP นะ ที่ต้องเล่น เนี่ยเราได้ ulti 5ครั้ง เขาได้ulti 3ครั้ง Refresh ต่อครับ หา skill rare ครับ เพราะว่าพวก heal พวก ulti มันจะการันตีแล้วอะ ถ้าผม refresh ได้ ซื้อฟรี2ครั้งอะครับ มันก็ผมก็จะได้ใช้ทันทีเลย คุ้มๆเลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไป refresh กันต่อ เจอกับ sniper ครับ แล้วมี attack สีทองแล้วครับ แต่เราฮิวแรงนะ ผมว่าเราน่าจะสู้ไหว ulti ก็ฮิวแรงเหมือนกัน แล้ว spike เรา3ตัวแล้วครับ โอ้โห ฮิวแรงแต่ฮิวขึ้นมาไม่ทันครับ เลือดเหลือ9แล้วครับ แข็งใจไว้ครับ แล้วเจอเดดบูลเรลครับ skill 100ครับ ซื้อไปก่อนครับ แล้ว heal เพื่อเอา Medical Explosion ขั้น2ครับ refresh กันต่อครับ ต้องการ Twin Spike มาครับ ต้องจัดเลยครับ เพิ่มจำนวน spike ของเรา ต้องการคอกาดอีก1 skill เท่านั้นครับ เรามาครับ เดี๋ยวไปเดดบูเรียลขั้น3ครับ damage เราแน่นแน่นอน ควรรีบไปหา Max HP ครับตอนนี้ เขาตีแรงเลยนะ แต่ว่าเราฮิวแรงมาก เรียบร้อยครับ เกือบแล้วเหมือนกันนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ นี่ขนาดเรามีดาบแตกตั้งขั้น4แล้วนะ ไปกันต่อครับ หา skill Death Burial ต่อครับ แล้ว spike สถานะก็ต้องซื้อครับสำคัญ เช็คดูว่ามีคนเล่นสาย raid เยอะไหมครับ ไม่มี ติ control ครับ แล้วก็เราไม่ได้เน้น ulti ทีครับ แต่ ulti ทีก็ขอ stun สักหน่อยครับ HP Steal ครับ แล้ว Death Burial มาแล้วครับ เดี๋ยวอัพขั้น3แล้วก็ spike เรากลายเป็น4ดาวพอดีครับ จริงๆ spike Marble ก็น่าซื้อนะ เพราะว่าตานี้ไม่มีหลบ โอ้แล้วเขา Attack Mid ค่อนข้างเยอะแล้วครับ เรานี่ยืนเป็นหุ่นเลย แต่เราฮิวสู้ครับ ฟอนโนวาเราก็ไม่กลัวครับ เรียบร้อยไป แล้วพวกตัวน่ากลัวก็แพ้ไปหมดแล้วครับ ทั้ง Berserker แล้วก็คุณอารามก็อตครับ Attack Mid ขั้น 5 ครับ ต้านคี แล้วก็เดี๋ยวซื้อ Medical Explosion ขั้น2ขั้น 3 ครับ อย่างที่บอกครับเราฮิวคืนมาแรงมากๆ เหลือซาตานครับ ซาตานไม่มีกันตายครับ ถ้าเขาพลาดทีเขาก็แพ้เลย แล้วเราวนมาเจอซาตานครับ damage chain damage skill เวทเขามี3 skill ครับ ค่อนข้างรุนแรงครับ แต่ว่า เราฮิวทันหรือไม่ครับ ฮิวทันอยู่ครับ เมื่อกี้เกือบล่วงแล้ว เรียบร้อยครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้อีกแล้วครับ ไปครับ Medical Explosion ขั้น3ครับ ต้านคิขั้น4ครับ อ้าว ต้านน้ำแข็งไม่ซื้อครับ แล้วก็เพิ่ม Max HP ไปครับ refresh หา skill rare ซื้อฟรีกันต่อครับ ได้เป็น HP Robustness ครับ เอาไม่เอาครับ เพราะว่าเลือดเรามันไม่ได้ลดถาวรหรือเปล่า เลือกซื้อมาเพื่อเอาเลเวลครับ จริงๆผมอยากได้ ต้านเวทมากกว่าไง ก็เลยแบบยังไม่ซื้อเมื่อกี้ โอ้ จะซื้อต้านคีไปครับ แต่ว่าซื้อไม่ทัน ต้านคีขั้น5จะทำให้พวกสาย chain skill ทั้งหลายเขา chain ยากขึ้นนิดนึงครับ ตอนนี้ฮิวเราค่อนข้างสูงครับ เรียบร้อย เช็คดูครับ เป็นเหลือสายน้ำแข็งกับสาย Attack ครับ Attack มิดเราเต็มแล้วนะ เมื่อกี้ไอ ต้านคีก็ค่อนข้างน่าซื้อครับ แต่ต่อไปเราตาต่อไปเราน่าจะเจอ Frost Mage ครับ ก็เลย ยังไม่รีบซื้อต้านคีหรือเปล่า ขอเพิ่ม Max HP สักเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามหา skill แรงกันต่อครับ โอ้ แล้วเขา damage ค่อนข้างรัวเลยครับ มี ulti ทองแล้วด้วยครับ แต่เรียบร้อยครับ เราฮิวแรงครับ เราแพ้ไปแล้วด้วยครับ ไม่มีเลือด เอา snipe ก็ไปโดนคนนะ Frost Mage เก็บให้ครับ เลือดเหลือ2ผมเช็คดูว่าเขาเลือดเยอะหรือเปล่าครับ เขาก็พอมีอยู่ เดี๋ยวผมก็ขอขโมยเลือดเล็กน้อยครับ แล้วก็แจก spike ครับ แจก spike สถานะ Refresh หา skill ครับ ต้านคีเลเวล5เมื่อกี้ไม่ยอมซื้อครับ เสียดายอยู่ แล้วได้ spike marble ครับ มาช่วยทำ damage แล้วก็ขออัพ HP spike เพื่อให้ได้ HP 2 ดาวครับ เดี๋ยวดูว่า damage chain เขา สายเวทแรงหรือเปล่า ถ้าแรงจะได้ไปซื้อ ต้านเวทครับ แล้วเรียบร้อยครับ ไม่ได้ไปซื้อต้านเวทครับ damage เราทั้งแรงแล้วก็ฮิวแรงด้วยครับ เอาเราไม่ลงจริงครับตานี้ skill สำคัญนี่ครบหมดเลยครับ ฮิวแรงจัดๆเลยครับ
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving.